สวัสดีครับ ออกพรรษาแล้ว ล่าหนูล่านกได้ เป็นไม้อลาง ถังลมสแตนเลสครอบไกเลส ลำกล้องอลูมิเนียมหนา 8 มิลครับ ลดราคาลงให้ แต่ก่อนมัน 3,300 รวมส่ง ตอนนี้ลดมา 2,800 รวมส่งกับเก็บปลายทางก็ 3,100 ครับ 3,100 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ติดต่อเบอร์ไลน์ เบอร์โทรเดียวกันครับ สนใจทักมาเลยครับ สวัสดีครับ